สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนปิยบุตรศึกษากรสอนโดยคุณครูวรรณภารอดสั้นหรือว่าครูเฟิร์นนะคะ เรายังคงอยู่กันในหน่วยเดิมนะคะ หน่วยที่ 2 สิ่งมีชีวิต 1 สิ่งมีชีวิตรอบตัว เรื่องที่ 1 การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต ซึ่งกิจกรรมก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในกิจกรรมที่ 1.2 เราจำแนกสัตว์ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งจากกิจกรรมในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาคุณครูก็ให้เรานะคะสังเกตโครงสร้างภายนอกของสัตว์ทั้ง 24 ชนิดในบัตรภาพ แล้วให้นักเรียนกำหนดเกณฑ์แล้วจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่ม ซึ่งคุณครูก็ได้ให้แบบบันทึกกิจกรรมไปเพื่อให้นักเรียนฝึกใช้เกณฑ์และจำแนกสัตว์แล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาทวนกันอีกครั้งนะคะ ว่าคุณครูใช้เกณฑ์ไปแล้ว คุณครูจะสามารถจำแนกสัตว์ออกได้เป็นกี่กลุ่มบ้าง โครงสร้างของสัตว์ภายนอกนะคะ ถ้าคุณครูใช้จำนวนขาเป็นเกณฑ์เนี่ย คุณครูจะสามารถจำแนกออกได้เป็น 4 กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มของสัตว์ไม่มีขา กลุ่มของสัตว์มี2ขา กลุ่มของสัตว์มี4ขา และกลุ่มของสัตว์ มีมากกว่า4ขาค่ะ ซึ่งคุณครูก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเกณฑ์เนี่ยมีอีกเยอะมากมายเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นจำนวนขาหรือว่าไม่จำเป็นว่าต้องแบ่งเป็น 4 กลุ่มเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูยกตัวอย่างของเกณฑ์มาให้นักเรียนดูอีก1เกณฑ์นะคะ ก็คือใช้การมีปีกเป็นเกณฑ์ค่ะ ถ้าการมีปีกเป็นเกณฑ์เนี่ยจากสัตว์ทั้ง 24 ชนิดนะคะ เราสามารถจำแนกมันออกได้เป็น2กลุ่มด้วยกัน ก็คือจะเป็นกลุ่มของสัตว์มีปีกและกลุ่มของสัตว์ไม่มีปีกค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ของนักเรียนล่ะคะ นักเรียนใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนก ออกเป็นกลุ่มๆ วันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันในเรื่องกิจกรรมที่ 1.2 เราจำแนกสัตว์ได้อย่างไร แต่จะเป็นในส่วนของข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 5 วันนี้ที่ครูให้นักเรียนทำก็คือคุณครูอยากให้เราเนี่ยร่วมกันศึกษาสัตว์ 2 ชนิดด้วยกันที่อยู่ในบัตรภาพใน 24 ชนิดนั้นนะคะ ก็คือปลาและกุ้งค่ะ โดยอยากให้นักเรียนนะคะ สังเกตทั้งโครงสร้างภายนอกและโครงสร้างภายในของสัตว์ทั้ง2ชนิดค่ะ เมื่อนักเรียนสังเกตแล้วนะคะครูอยากให้นักเรียนนะคะ บันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ 45 ค่ะ บันทึกโดยการวาดภาพลงไปนะคะ วาดโครงสร้างภายนอกของปลาและกุ้ง และวาดโครงสร้างภายในของปลาและกุ้งค่ะ หากนักเรียนคนไหนไม่สะดวกในการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ของเรา เรามาดูบันทึกผลการทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะครูได้บันทึกผลการทำกิจกรรมได้ดังนี้นะคะ โครงสร้างภายนอกของปลา โครงสร้างภายนอกของกุ้ง โครงสร้างภายในของปลา และโครงสร้างภายในของกุ้งนะคะ คุณครูก็ได้วาดภาพลักษณะที่ครูสังเกตได้แล้ววาดภาพลงไปในตารางในแบบบันทึกกิจกรรมเรียบร้อย นักเรียนล่ะคะทำหรือยังเอ่ยถ้ายังไม่ทำนักเรียนสามารถย้อนคลิปวิดีโอไปสังเกตโครงสร้างภายนอกภายในของทั้งปลาและกุ้งได้ แล้วหยุดคลิปวิดีโอในการวาดภาพเพื่อให้นักเรียนสะดวกในการทำกิจกรรมค่ะ เรามาดูโครงสร้างภายนอกของปลาและกุ้งกันนะคะ โครงสร้างภายนอกของปลาและกุ้งเนี่ยสิ่งที่เหมือนกันก็คือมีหัวตาและ หางเหมือนกัน ดังนั้นปลาและกุ้งนะคะ จะมีหัวตาและหางเหมือนกันค่ะ ในส่วนที่แตกต่างกันก็คือปลาเนี่ยจะมีลำตัวแบน ผิวหนังมีเกล็ด ส่วนกุ้งนะคะลำตัวจะโค้งงอ มีเปลือกแข็งอุ้มลำตัวอยู่นะคะ เรามาดูในส่วนของโครงสร้างภายในของปลาและกุ้งกันนะคะ ซึ่งโครงสร้างภายในของปลาและกุ้งเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะ โดยปลาเนี่ยจะมีโครงกระดูกแข็งหรือกระดูกสันหลังนะคะ อวัยวะภายในจะอยู่ในช่องท้องนะคะ ส่วนกุ้งเนี่ยอวัยวะภายในเนี่ยจะอยู่ที่ส่วนหัวนะคะ แล้วก็กุ้งไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ และนักเรียนทราบหรือไม่คะว่ากระดูกสันหลังคืออะไร กระดูกสันหลังนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นกระดูกแข็งเรียงเป็นข้อๆเชื่อมต่อกันทอดยาวอยู่ในร่างกายของสัตว์นะคะ แล้วก็อยู่ติดกับหลังนะคะ ซึ่งจะเรียงทอดยาวเนี่ยจากศีรษะจนถึงหางเลยค่ะ นักเรียนก็ลองสังเกตได้จากภาพเลยนะคะ ว่ามันจะ เรียงเป็นข้อๆเชื่อมต่อกันยาวเลยนะคะ สุดท้ายคุณครูอยากฝากแบบบันทึกกิจกรรม หน้าที่ 45 นะคะ ให้นักเรียนนะคะบันทึกจากกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ โดยการวาดภาพลงไปเลยให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำกิจกรรม และเรียนรู้จากกิจกรรมที่คุณครูได้สอนไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย